ตะเอ สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนเพื่อนพี่น้องทุกคู่ทุกคนเด้อค่ะเด้อ God kväll god kväll allesammans นูกิกกี้มีผู้เดินมาแล้วค่ะ เลิกงานมาอีกตามเคยค่ะ วันนี้สิมากินข้าวกินตังอีหยังตำบักทั่วค่ะตำบักทั่วตามเคยตำถั่วไอ้ถั่วที่มันเป็นสีออกม่วงๆไหมคะเนาะตัวนี้ก็ผัก ผักสารพัดผักนะคะแล้วก็ปลาหมึกเขาเป็นปลาหมึกยังปลาหมึกกระดองบ่อืมหอมมากค่ะเพื่อนๆไข่เยี่ยวมา จากผู้มีอุปการะคุณ ขอบคุณผู้มีอุปการะคุณเด้อค่ะเด้อที่ซื้ออันนี้ให้กินนี่ มากค่ะเพื่อนๆได้เบาหลายไก่ห่างเนาะหิวข้าวเห็นบ่ล่ะเพราะงั้นก็ลบเบิ่งเอาเนาะนูกิกิซุนนุยันอัตยันลองดาพโยนัวสแน็คมามาสไตรกลันซอกกะบักเขือเปาะผักชะอมสตอผักแพรวค่ะพี่น้องผักแพรวอยากกินกับก๋วยเตี๋ยวได้เนาะเนาะมา กวนผักตำซั่วโอ้ตำซั่วกระปุ่นใส่บักทั่วค่ะ แต่ก็ยังมีกระปุ่นมาเสริมขางอืมมากค่ะพี่ว่าคำยังไง Stark snack มาห้า the egg special egg โอ้ยน้ำมันขวมซะละอืมงั้นพี่น้องบ่เห็นเนาะกันเนาะเบิ่งไข่เยี่ยวมาพี่น้องเอ้ยอืมโอ้แซ่บโดนแล้วค่ะเพื่อนๆเอ้ยบ่ได้กินผักไทยหิวแล้วมาสะสุนกลันไทยกลันซอกกะอืมยำมะเขือพวงบอกจักข้างตัวนี้ก็เฮ็ดหัวหนูค่ะ ใส่มือเด้อค่ะเด้อขออนุญาตเด้อ คนอีสานเฮากินก็ใส่มือนั่นค่อยแซ่บเนาะค่ะเนาะบ่แม่น เพื่อนๆคนใดบ่เข้าใจก็ขอประทานโทษหลายๆเด้อค่ะเด้อ เก็บตั้งแต่หัว โอ้แม่เห็นแต่ปาก อืมเผ็ด Det var väldigt starkt. Det är inte middag, men och sån snackmat. Vi tar för spisa någon vi sliten eller har lyst på någon god. Istället för spisa snopp eller sån gotteri. Spisa såna mer sån. Black spruce. ปลาหมึกกระดองค่ะ อืม ชะอม ผักขา กินให้มันเหม็นปากก่อน วันเสาร์หัวหน้ากับเพื่อนร่วมงานจะมากินข้าวห้ำ สิตดใส่ <laughs> Mobba Thai folk i Thailand som nu i Thailand sikker kokken hånd ni omkring. Nej. Hånd to. Hånd tre. Over midnatt. Vi ser på det sunt. Åh. จวดจ้าจุดจ้าแล้วก็เจ้มจนตามเคยค่ะ อืม อืม Special egg. Very soon.
รสคักค่ะ จักสีบอกพริกจักสีบอกทวง ปุ่นเปลือกกันเลยค่ะ เผ็ดเผ็ด โอ้เผ็ดค่ะพี่น้องค่ะ <laughs> คักอยู่หญิงกิกกี้ วันภาษา ออนละฮะ สุนกันซอกกัน คลิปดักกันซอกกัน โอ้ เผ็ดค่ะพี่น้องเออ มันปอกไข่ จนโอเปนแอร์พอดีสั่ง ไข่เยี่ยวม้าค่ะ ไทย special egg อืม อันนั้น ผักติดแขวค่ะ มาอืม มันก็จะเป็น แบบนี้ แล้วก็ช้ำปะกู แป๊บเดียวก็สิบนาทีแล้วเนาะ ผักแพรวค่ะ อืม คำยังไง ม่วนเขา <laughs> ชอบกิน มา ปลาหมึกตัวใหญ่ๆโอ้ตัวน้อยๆนะฮะว่าตัวพวกเนี้ย กรอบๆ อืม ศพ ไทยศพ บอกสตอ ไปแล้วค่ะเพื่อนๆ ไปแล้วค่ะเพื่อนๆเด้อ ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆ ทุกคนที่เข้ามากดติดตามมากด กดไลค์กด subscribe ใบบักกูดให้หญิงกิกกี้เด้อค่ะเด้อ หญิงกิกกี้อาจจะบ่ค่อยได้อัดคลิปทุกมื้อ เพราะว่าทำงานเลิกงานมาค่ำเมื่อยังสิกับเมื่อยเนาะค่ะเนาะ ก็อย่าลืมกันนะคะเด้อก็ขอให้เพื่อนๆเขามากดไลค์กดติดตามให้กำลังใจหญิงกิกกี้ในเด้อค่ะเด้อฝากแชร์ไปเนี่ยค่ะ ช่องน้อยๆช่องนี้จะได้เติบโตจะได้เจริญเติบโตเนาะค่ะเนาะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนจงมีแต่ความสุข ทุกคู่ทุกคนเด้อค่ะเด้อ Nu tusen tack för alla samman som ser på Kiki sin video.
Tusen tack för de folk som tycker kan inte abonnera på min kanal. Hoppas dock att tycka lika, tycka share, dela för mig och ge mig power och laga ny video. Och nu ska alla samman ha en fin kväll. Godnatt, จุ๊บจุ๊บให้เพื่อนๆทุกคนนอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ค่ะ สวัสดีค่ะ